โอเคพี่โยมาแล้ว
โยยัง
โยดาวง
โยดาวหว่องเหรอ
โยดาวง วงกะเล่นั่นแหละวงกะเล่
เขาอยู่ในท้องวะ โย
รอพี่โยก่อน วันนี้กูต้องได้ Payday ให้ได้ แม่ ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้เว้ย
50แล้ว
150
มันตรวจจับบั๊กเว้ยแล้วกูโดนหากูแฮก แต่กูไม่โดนแบน
แฮกไหน Steam เหรอ
พีดี
ไอ้สัส
ไม่ได้แฮกเว้ย
Payday รู้เปล่าสิ่งที่เราต้องการรู้เปล่าคืออะไร หน้ากากปืนเกาะจบไม่ต้องการอะไรเลย ต้องการแค่หน้ากากแค่นั้น ไปไปไป
เก้าอี้บ้านใครถึงกลัวขวานฟาดไหนรอบนี้พัง
ไปไปไปช่างแม่งช่างเถอะไปไป
ไอ้เก้าอี้บินเก้าอี้บินด้วยเก้าอี้บินไปแล้ว
เฮ้ยมาเร็ว
พี่โยไหมยัง
พี่โยยังไม่มาเดี๋ยวเชิญเพื่อนเดี๋ยวเชิญพี่โยแป๊บนึงนะเอ้ยอย่าเพิ่งเปิดอ้าว
ก็
เชิญพี่โยก่อน ไปเลย
อันดาไหนอ่ะ
กระดาษแรกๆเลย เริ่มด่านแรกเลย อือหือเอ้ยลูกซอง
ใครมาลงแมปเป็นบ้างวะอยากเล่นแบบแมปบ้าง
เอ้ยไม่ใช่ลูกโม่ อุ้ย
พี่โยอะ
พี่โยไม่เห็นเข้ามาเลยอะ
อยู่ปะเขาอยู่หรือเปล่า
อยู่ดิอยู่ดิ อุ้ยเยอะเลยเยอะเลย เอ้ย อะไรวะอะไรวะ เอ้ยใครวะมึงใครมึงเป็นไรมึงเป็นไรเฮ้ย เฮ้ยบูหมา อู้
แล้วครับ
อุ้ยฮัลโหล
กู hardcore
ฮัลโหลกาย โอ้เมาลื่น
กู hardcore กู hardcore อ่ะใครยิงหลังกู
เดี๋ยวไม่แล้วเกิดผมมีความแน่ใจกว่านี้ผมก็ใจนี่ครับไอแคส PD 2
กู hard โอเค hardcore
ปิ้ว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 คิดว่าเป็นปืนในงานวัดเอา อ้าวระเบิดแล้ว
รอกระจกนะ
โอ้ยอ๋อ ปิ้วปิ้ว อุ้ย
โอ้
ดีมโดนจับข่มขืน
โอ้
โอเคครับไปกันเลยครับ let's go ฮัลโหล อ่ะพี่โยมาแล้วพี่โยมาแล้ว ฮัลโหลพี่โยฮัลโหลพี่โย
ฮัลโหล
ฮัลโหลเขาต้องท็อกมาเลย
ได้ยินไหม อยู่ในท้องอะ
อยู่ในท้อก็พูดสิครับหรือว่าไม่มีหัว
ไม่รู้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ ง แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับมาแล้วครับผม พี่โยพูดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พาโยโอไทยอ่ะผมไม่ดูเป็นคนแรกเลย
ฮะ พี่โยเดี๋ยววันนี้ผมกะจะได้เนี่ยพีดี เล่นป่ะ
ใคร ใครที่อยู่แถวนู้น
เอาดีเอาดี
อะไรพี่โยอยู่ไหนพี่โคโยอยู่ไหน
เดี๋ยวพาเวลวะ
ฮัลโหลพี่เอาปะล่ะเดี๋ยวพาหน่อย
นายพาเราเอ้ยเราต้องพานายเวล
ทำไมอ่ะ
เราเวลเยอะกว่านายเยอะ
ใช่ไงแล้วก็บอกว่าให้นายพาเราเวลไง
พี่โยเวลอะไรล่ะ
เดี๋ยวพาเวลให้
ใช้พี่โยพาดีกว่ามีความเชื่อถือ
พี่โยพาผมเวล50
เวลจะ200แล้วเนี่ย
นั่นแล้วว่า เชื่อถือพี่โยดีกว่าเลเวลเยอะ
เดี๋ยวพี่โยเลย ผมเวล50เอง
กูเวล1เอาไงอ่ะไม่มีซื้อซ้ำเหี้ย
ให้กูยิงไหม
เฮ้ยอย่า มาแล้ว
เรื่อย
ปั่นขึ้น
เลยปั่นรอเลยมา
กู hardcore เว้ย
ปืนไหม
โอ้ fuck man
เอาดิเอาดิ
fuck man
นี่ไปทำไปเรียกตังค์
อ่ะ 50แล้ว
ยิงมั่วเอ้า
เออได้เท่าไหร่ก็ได้แค่ติดจัดพาเอาเร็วดิจบจบลูก
เนี่ย
แล้วเรียนเก่ง
นะครับ let's go let's go
มาแล้วมาแล้ว
ๆสุขภาพแข็งแรง
เฮ้ย
อุ้ยจับพี่จับพี่จับพี่
นะเรียนเก่งๆเอาไปแล้ว
เอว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 
ผมเคยเป็นช่างแม่งปืนมาก่อนนะครับเฮ้ยยิงทำไมเอ้า เห็นไหมดีมยิงซ้ำมึนเลยเนี่ย
เป็นไรเป็นไร ง่วงเหรอ
ยิงซ้ำมึนเลยเนี่ย อันเต๋อ
เตอร์อยู่ดิบเลย
ไปไปไป ไปไปปะปะปะฟักอะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยกันประตูไว้กันประตูไว้กันประตูได้กันประตูไว้
ไม่ไม่
พี่โยพี่โยพี่โยอยู่ให้พี่โยพี่โยเอาใจช่วยพี่โยเท่าไหร่โอ้
กันประตูไว้สิ
พี่โยให้พี่โย
เร็วหิวเร็วหิวเร็วหิวเร็ว
โดยหมดโดยหมด
อ้าว
โดยหมด
เฮ้ยมันเข้าไปได้ไงวะ
ทำไมรู้สึกภาพ Left 4 Dead มันแปลกๆวะเดี๋ยวมันอัปเดตใหม่
มันแปลกๆขึ้นผมไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องนะ
วุฒตีโคตรเยอะเลย
อาวุธเฮ้ยเดี๋ยวสิ่งสำคัญใน PD หรือเปล่าคืออะไรหน้ากาก
ถ้าเกิดไม่มีก็ ถ้าเกิดไม่มีก็ รู้ดิใช่ไหม
เป็นธรรมดาเป็นคนธรรมดาแหละเป็น PD เฟี้ยวเหมือน
แต่ไม่ใส่แว่นก็มีคนอื่นรู้แล้ว
อันนั้นซูเปอร์แมน
เออว่าละใช้ลูกซองเดียว นัดยิง
เอ
เฮ้ยเกนัดมา
นัดเข้ามาเลย
ไม่ใช่เกย์เว้ยเฮ้ย
เข้ามา
ครับผมตอนนี้คุณแฮปซัง
มาเล่นอะไรกันอยู่เลย
ตอนนี้คุณแฮปซังเกมเมอร์ก็ได้เข้ามาสู่สังเวียน
โอดี
เล่นหมดเลย อย่า
เฮ้ยนัดวันนี้เราจะได้ APD ไหม
ไม่ทำไม
นะเราจะให้วัดเติม
ร้องไห้หนักมาก
ไอ้ซื้อให้เราหน่อยเราไม่มีเพย์เดย์จริงๆนะเราไม่เคยเล่นจริงๆไม่ใช่ว่า50
โอ้โห
เหรอในคลิปอัดเต็มๆเลยแกเวล 50ไอ้
แล้วที่ลง YouTube อะไร
บ้า
Left 4 Dead เหรอ
เออมาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวอุ้ย เข้ามาเดี๋ยวอัดอยู่เนี่ย
รู้เปล่าตอนนี้เกมลดราคาดีมากเลยตอนนี้
Smoke weed every day
เกมอะไรอะ
เกม Left 4 Dead ลดราคา
เฟรแม่งลดราคา
ราคาเท่าไหร่วะ
70 บาทเลยวะ
92
เอ๊ะ92เออ
9.2เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกอริลล่าพี่
92